โอเคมีคนถามอีกค่ะว่าพรบเนี่ยคุ้มครองคนได้กี่คน
กี่คนก็ได้แต่บอกแล้วว่าถ้าเป็นรถที่จดไม่เกิน7 ที่นั่งก็คุ้มครองต่อครั้งไม่เกิน5ล้าน
7ที่นั่ง
นะถ้าเป็นรถที่จดเกิน7ที่นั่งก็ไม่เกิน10ล้านแค่นั้น ต่อคนชัดเจนเลย ผู้โดยสารนะผู้โดยสารหรือผู้ประสบภัยได้ค่าสภาพและรักษาพยาบาลไม่เกิน 80,000 ถ้าเสียชีวิต 500,000
รวมกัน 500,000 นะคะ
นั่นเอง
ต่อคนย้ำต่อคน 500,000
แล้วก็จะมีค่า
ชดเชยรายวัน
ชดเชยรายวันอีก200บาทแค่นั้น ทำง่ายๆเลย
200 บาทจ่ายตามจริงไม่กี่วันก็นับไป
ท่านเอง ใช่แต่ไม่เกิน 20 วัน
ไม่เกิน 20 วัน นะคะดังนั้นต่อคน ไม่เกินต่อคนเนี่ย 504,000 บาทนะคะทั้งนี้ต่อครั้งเนี่ยอุบัติเหตุกี่คนก็ได้แต่ต่อครั้งสำหรับรถที่จดทะเบียนไม่เกิน7ที่นั่งคุ้มครองต่อครั้งไม่เกิน5ล้านเกิน7ที่นั่ง10ล้านบาท
เนี่ย ใช่ไหม ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะรถไม่เกิน7ที่นั่งก็เช่นพวกรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
รถเก๋ง
รถเก๋ง
รถบรรทุกทุกชนิดเลยนะรถบรรทุกทุกชนิดนะ เขาจะเขียนว่าบรรทุกก็คือโดยสาร ไม่ได้ละอย่างรถตู้เนี่ยรถตู้โดยสารชัดเจนละนะที่มีที่นั่ง3แถวนั่ง9คนนั้นอะไร
อันนั้นเกิน 7ที่นั่ง
นะอันนั้นเกิน7ที่นั่งละนะรถทัวร์นะมีรถ มีที่นั่งเป็น 30-40 อันนั้นก็เป็นรถที่จดเกิน7ที่นั่งมันก็จะมีคุ้มครอง5ล้านกับ10ล้านนั่นเอง
เราดูตรงตอนที่ดูว่าคุ้มครองยังไงเราดูที่ตอนจดทะเบียนถูกไหมคะ
ในละ ใช่นะ หรือว่าจะจดทะเบียนออกมานะ
แต่เวลาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอ่ะถึงแม้ว่าเขานั่งเกินกี่คนอันนั้นน่ะ ไม่ได้สนใจตรงนั้นก็คือคุณผิดพรบจราจรทางบกก็ไปปรับตามพรบจราจรทางบก
ไม่สามารถจะบอกว่า ถ้าเกิดรถคันนี้เราจด7ที่นั่งเอายกตัวอย่างเป็นรถเก๋งแล้วกันเราจดที่นั่ง7ที่นั่งแต่บังเอิญมีเด็กอยู่ตัวเล็กนั่งตั้ง9คนเราจะไปบอกกับว่าเด็ก7คนนี้นะเป็นญาติผมอีก2คนไม่ใช่ใจว่าญาติผมในแง่กฎหมายมันทำไม่ได้มันต้องทุกคนต้องเสมอภาคหมดนะในเมื่อนั่ง9ก็ต้องเคลม9คนละ นะตอนนี้ง่ายๆนะ
แค่ถ้ามันเกินกว่าวงเงินต่อครั้งก็เฉลี่ยเอา
ก็เฉลี่ยนั่นเอง
แค่นั้นนะคะ
อย่างแต่นี่รถกระบะนั่งแล้ว50คนเกิดตายคนละ500,000กับไม่ใช่เพราะมันแค่5ล้านนี่ไงก็ได้คนละแสนนั่นเอง
ดังนั้นนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆของพรบนะคะ
ใช่ อยากจะบอกว่าพรบคุ้มครองเนี่ยนะรักษาแค่ 80,000 เองนะ ถ้าอะไรมีอะไรหักแขนหักขาหักเนี่ย 80,000 ไม่พอเลย นะ ก็เลยอยากจะชักชวนซื้อประเภท3สักคันหนึ่ง นะถ้าเจียดเงินได้นะ รถเก๋งคันหนึ่ง น่าจะ 2,000 ต้นๆนะ แต่มีการคุ้มครองถึงอีก 500,000 หรือ1 ล้านถ้าคุณเลือกเป็นคุณก็ไปเลือกคุ้มครองแต่ยังมี
บุคคลภายนอก
PA อีกนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณเป็นผู้ขับขี่ นะคุณเบิกได้แต่พรบอย่างเดียวรักษาไม่เกิน 30,000 ด้วย ถ้าเกิดรถคุณคว่ำนะรถเก๋งนะ 30,000 เอง แล้วคุณก็ไม่สามารถเบิกในชีวิตบุคคลภายนอกได้เพราะคุณเป็นคนขับคุณก็ได้แต่เบิกในส่วนของ PA จะ 100,000 มันก็แค่ 130,000 แขนหักเนี่ยมันก็ 200,000 ไม่พอ คุณจอยังมี นะ สุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุนะซึ่งมีข้อความอย่างนี้ออกมาก็คุณจอลองดูดูสิ
นะคะ